ทำไมเราถึงมองไม่เห็นเกินกว่าจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ ยินดีต้อนรับสู่ตอนใหม่ของ Ericaek Journal ครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นเกินกว่าจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่คำถามที่น่าสนใจนี้กันต่อ เพื่อไขความลึกลับของขอบจักรวาล อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ปัจจัยสำคัญคือ ความเร็วของแสง ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดในจักรวาล เดินทางด้วยความเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที จักรวาลของเรามีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปี นั่นหมายความว่า แสงที่ไกลที่สุดที่เราสามารถสังเกตได้เดินทางมาเป็นเวลา หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแล้ว และด้วยความเร็วของแสงนี้ทำให้เราเห็นจักรวาลที่เราสังเกตได้ โดยมันมีขนาดใหญ่มากๆ อยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลางถึง เก้าหมื่นสามพัน ล้านปีแสงเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการขยายตัวของจักรวาล ระยะทางที่แท้จริงไปยังวัตถุที่ไกลที่สุดที่เราสามารถเห็นได้จึงมากกว่านั้นมาก จักรวาลได้ขยายตัวตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง ยืดแสงที่เดินทางผ่านมัน อธิบายได้ด้วยกฎของฮับเบิล ซึ่งแสดงว่ากาแล็กซี่กำลังเคลื่อนห่างออกจากเราไปเรื่อยๆ และยิ่งไกลก็ยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้น ขอบจักรวาลคือขอบเขตที่เกินกว่าที่เราจะสามารถสังเกตได้ มันเหมือนกับการอยู่กลางมหาสมุทร โดยมีขอบฟ้าก่อตัวเป็นวงกลมรอบตัวคุณผู้ชม นอกขอบเขตนี้ จักรวาลก็ยังคงมีอยู่ แต่แสงจากที่นั่นยังไม่มีเวลามากพอที่จะเดินทางมาถึงเราตั้งแต่เริ่มต้นของจักรวาลเลย แม้ว่าเราจะมีโทรทัศน์ที่ทันสมัยที่สุด เราก็ยังถูกจำกัดด้วยความเร็วของแสง และอายุของจักรวาลที่มีจำกัด เราสามารถเห็นได้ไกลเท่าแสงที่เดินทางมาตั้งแต่จักรวาลเริ่มต้น นี่กำหนดขอบของจักรวาลที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ ในท้ายที่สุดนี้ ทำไมเราถึงมองไม่เห็นเกินกว่าจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ นั่นเป็นเพราะว่าอายุของจักรวาลที่มีจำกัดและความเร็วของแสง ซึ่งจำกัดระยะทางที่เราสามารถมองเห็นได้ การขยายตัวของจักรวาล ยึดขีดจำกัดนี้ออกไปอีก ปัจจัยเหล่านี้สร้างขอบจักรวาลที่ไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ความลึกลับอะไรที่อยู่เกินขอบเขตนี้ คุณผู้ชมคิดว่ามีอะไรอยู่เกินขอบเขตของจักรวาลที่เราจะสามารถสังเกตได้อีกมั้งครับ บอกความเห็นของคุณผู้ชมในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ หากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาของคลิปนี้ ฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันอีกในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย